คุณผู้ชมคะตัวเลขสำหรับผู้ติดเชื้อภาพรวมของประเทศไทยวันนี้นะคะยังเกินหลัก สองพัน
อืม
อยู่ที่ สองพันสี่สิบสี่ รายแต่คุณผู้ชมต้องยอมรับนะคะตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นนะคะมาจากการปฏิบัติงานเชิงรุกของบุคลากรด่านหน้าที่ค้นหาไปยังกลุ่มเสี่ยงตอนนี้หลักๆในกรุงเทพก็กำลังมุ่งไปที่คลองเตยเพราะว่าเป็นชุมชนใหญ่รวมไปถึงพื้นที่ตามต่างจังหวัดเองด้วยนะคะก็พยายามที่จะออกค้นหากลุ่มเสี่ยงนะคะมาทำการหยุดเชื้อเช่นเดียวกันกับจังหวัดระยองค่ะตอนนี้นะคะต่างก็เร่งค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ ครับ ครับ
สิบเก้า เชิงรุกนะคะเข้ามาทำการสุ่มตรวจหาเชื้อในบรรดาข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ศาลากลางจังหวัดค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาลระยองและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองได้สุ่มตรวจคัดกรองหาเชื้อในข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานบนศาลากลางจังหวัดระยองโดยได้มีการซักประวัติข้อมูลต่างๆนะคะก่อนที่จะเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งส่งตรวจหาเชื้อทั้งนี้การสุ่มตรวจนี้ค่ะก็เป็นไปตามมาตรการเชิงรุกของทางจังหวัดนะคะซึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อก็มีการลุกลามเพิ่มมากขึ้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อจำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรองหาผู้ติดเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างสำหรับสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดระยองล่าสุดนะคะมีตัวเลขติดเชื้อสะสมถ้าจะนับกันจริงๆนะคะก็คือตั้งแต่ แปด เมษายนที่ผ่านมานะคะปัจจุบันเนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อนะคะเพิ่มสูงขึ้นเป็น หกร้อยสิบเอ็ด รายในส่วนของจังหวัดระยองเนี่ยพบผู้เสียชีวิต สอง รายด้วยนะคะการค้นหาในเชิงรุกตรวจไปแล้ว สองหมื่นหกร้อยหกสิบเจ็ด รายการระบาดนั้นยังไม่พบว่ามีความต่อเนื่องกันก็ขอความร่วมมือประชาชนละค่ะยังคงเคร่งครัดในสุขอนามัยส่วนบุคคลที่สำคัญเลยคุณผู้ชมคะงานเลี้ยงเนี่ยคือตัวสำคัญต้องงดโดยเด็ดขาดสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆพร้อมทั้งเคร่งครัดในส่วนของมาตรการประกาศของทางจังหวัดขอความร่วมมือนะคะไม่ไปในสถานที่บริการหรือว่าเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือสัมผัสกับใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อเข้ารับการตรวจคัดกรองนะคะหากว่าประเมินตัวเองแล้วว่าอาจจะอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะต้องไม่ปกปิดข้อมูลแก่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
อืมนี่อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ